นิอัต
ปุริสโมกราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อา
หุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรัง
ปุญญา
เกตังโลกัสสติ
มาหุงสหาย
สมปิเนมินาสาหุตันตังครีเมขรังอุทิตโกรัสเสนมารันตานาทิตามวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิมาราติเรกมปิโยจิตสาภราติโกรัมปนาระวกมะกมตาตยาขังขันเตสุตันตวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานินาราคิเรงขจวรังอติมาตโมตังกัญญากิจากรรมสเนวสุดารุณันตัง
เมตัง
มุเสกวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิอุเกตกะกมติอานัสุดารุณันตัง
ทาวัน
ติโยจนะปตังปุริมารวันตังจิตเทวิสังอัตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิกตวานากาตมุตรังอิวกาปิเนยา
ติจายโต
ทวัตนันจนกายมาเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิสัจจังวิหายมติสัจจกวานทเกตุวาทาวิโรปิตมนังอติอันตโพตังปัญญาปเตปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ
นัน
โตปนันทพุทธกังวิพุทธังมเหติโพเตนะเตนะวุจเกนะธรรมาปยันโตเหตุปเตสวิตินา
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครา
ติทุ
ขังอเตติพุทธเกนะสุตาตา
ทังพระ
มังวิโสติจุติเมติปกาปิตานัญญาณาคเตนะวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังค
รานิเอ
ทาวิบุตจยมังคลังอันตกา
ทาย
โยวานโนตินันติเนสรเตมตันติหิตวา
เนกวิวิตา
นิตุปัตตวาติโมกันสุขังอธิกมายนโรสปัญโย
มหาการ
รุณิโกนาโตหิตายาสัพพปานินางโพระตวาปารเมสาปาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลาชยันโตโพธิยาโมเลสักยานันนันติวันตโนเอวันตวังวิจโยโหยจยาสุจยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกเจเจปัตตวิโปคะเรอภิเสก
สา
พระพุทธานังอากาปะโตปโมตติสุนา
ก
ตันสุมังคลังสุปาปันตันสุโหติตันสุขโน
สุโมโห
ตัสสะเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกัมมังวาจากัมมังปตากินังปตากินังมโนกัมมังปเนเตเตปตากินาปตากินานิกตวานรพันตเตปตากิเนภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คาขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพ
สัม
มานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพ
มัง
ครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ
สัง
ฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
กานามกินตาเพสตาหาราติติกาตเวนามกินามันจรุ
ปัญจเตนินามเกติโสเวทนาจตารินามเกจตาริอริยสัจจานิปัญจนามเกปัจจุบันนากันตาจนามเกจาตาติกานิอายตนานิสัจนามเกมสัตโพจังกาอัตนามเกมอริโย
อาตัง
นิโกมาโกนวนามเกม
นวสัต
ตังวาสา ทัสนามเกตตาเกอิสมานาคโตอะระหะติโวจติ ติ
อาติมัสมิง
กายเกสารโรมานะคตันตาตะโตมังสันนหโรอาติอาติเมจังวะกังหัตยายกนังอิโรมะกังเวียกังปะปะสังหันตังอันตคุณังอุตริยังกริสังเปตันเสมังโกโกโรหิตันเสโตเมโตอาสุสาเกโรสิงหา
ยิกา
ติกามุตังมาตะเกมาตะโรกันติ
ปฏิสังขาย
โยนิโสเจวรังปฏิเสวามิยาวเทวเสตาสปฏิกาตายอุณหาสปฏิกาตายตันสมกสวาตาตปฏิเรสปสัมมาสานังปฏิกาตายยาวเทวอิริโกมินาปฏิชาตนาตังปฏิสังขายโยนิโส
ตินปาตัง
ปฏิเสวามิยาว
ทวายนามัตาย
นามันตนายนวิปุสนายยาว
เท
วอิมาสกายาจติติยายาปนายวิสุปรติยาพรหมจริยาโนกหายอิติปุรานันจะเวทนัง สามินวันจะเวทนานุปาเตสามิยาตราจะเมภวิสเนนวัจตาจะพาสวิหารโนจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวเทวสิตาจะปฏิกาตายอุณาจะปฏิกาตายตันสมกสวาตานมเจเรนสัพพสัมปัสสานังปฏิกาตายยาวเทว
อุตุปริ
สยวิโนตนังปฏิสารานารามาตังปฏิสังขายโยนิโส
ทิลา
นาปัจจยเวสัจปริคารังปฏิเสวามิยาวเทวอุปันนานังวายาปาติกานังเวทนานังปฏิกาตายาอัปยาปัจจปรมตายาติ
ถาปัจจยาน
ภวันตมานาตาตุมาตเมเวตายติ ตันจีวรันตตุปปุญจโกจะโปกโรตาตุมัตตโกนิสัตโตนิเจวสุญโญสัพพานิปนอิมานิเจวรานิอธิโกจนิยานิอิมังโพธิกายังปัตตวาอธิวิยติโกจนิยานิจายันติยตาปัจจยังภวัตมานันตาตุมาเมเวตัญญติตังปินทปาโตตตุปปุญจโกจะโปกโรตาตุมาตโกนิสัตโตนิเจวสุญโยสัพโพปนายังปินทปาโตอธิโกจนิโยอิมังโพธิกายังปัตตวาอธิวิยติโกจนิโยจายันติยตาปัจจยังภวัตมานันตาตุมาทเมเวทายติตาเสนาสนันตนุปปุญจโกจะโปกโรตาตุมาโกนิสัตโตนิเจวสุญโยสัพพานิปนอิมานิเสนาสนานิอธิโกจนิยานิมังโพธิกายังปัตตวาอธิวิยติโกจนิยานิจายันติยตาปัจจยังภวัตมานันตาตุมาตเมเวตัญญติตังทิลานะปัจจยเปสัจจปเรคาโรตตุปปุญญโกจะโปกโรตาตุมาตโกนิสัตโตนิเจวสุญโยสัพพุปนายังทิลานะปัจจยเปสัจจปเรคาโรริโกจนิโยอิมังโพธิกายังปัตตวาอธิวิยติโกจนิโยจายันติ
อาจมยา
อปัจจเวกิตวายันเจวรังปริพุตตันตายาวเทวเสตาสัพปติกาตายโหตาสัพปติกาตายตันสมกสวัตตาธรรมติเรนสัพสัมปัสสานังปฏิกาตายยาวเทวหิริโกปินาปเตจาจนาตังอาจมยาอปัจเวกิตวายโยปินทปาโตปริพุตโตโสเนวตวายนมตายน มันตนายนวิโภสนายยาวเทวอิมาสกายาสติติยายาปนายวิสุปรติยาพระมจริยาโนกายอิติปุรานันจะเวทนัง
ปฏิหัง
กามินวันจะเวทนานาอุปาเตสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติอาจมยามาจะเวกิตวายันเสนาสนังปริโภตันตัง
ยาวเทว
สิตาสปฏิกาตายอุณาสปฏิกาตายตันสมกตวัน
ตา
สมจิเรนสัพสัมปัสสานังปฏิกาตายยาวเทว
อุตุปริ
สยวิโนทนังวติสารานารามาทังอาจมยา
ปาย
เวกิตวายโยกิราณปัจจยเวสสมเรกาโรปริโภโตโสยาวเทวอุปานานังวายาปาติกานังเวทนานังปฏิกาตายะอาปยาปัจจปรมัตตายาติ
ตยิเม
ภิกขเวตัมมาปาปฏิเตนะเปนะปัจจเวกิตาปังคตเมตัสเววันนิยามมิอาโยภกโตติปาปฏิเตนะเปนะปัจจเวกิตาปังปรปฏิปาตาเมจิวิตาติปาปฏิเตนะเปนะปัจจเวกิตาปังอัญโยเมอากาโปกรณีโยติปาปฏิเตนะเปนะปัจจเวกิตาปังอาจินุโกเมอัตตาเทระโตนะอุปวัตติติปาปฏิเตนะเปนะปัจจเวกิตาปังอาจินุโกมังอนุวิสวิญโยสัพพมจา
ริเสระโต
นะอุปวัตันเตติปาปฏิเตนะเปนะปัจจเวกิตาปัสสะเปหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว ปาปจิเตนะปินาปัจเวกิตาปังกัมมาสโกมิกัมมทายาโตธัมมโยเนกัมมปันโตกัมมปฏิจารโนยังกัมมังกริสามิกรยานังวาปะกังวาตาสตายาโตปวิสามิติปาปจิเตนะปินาปัจเวกิตาปังกตัมโพตาสเมรัตติทิวาเวติปตันเตติปาปจิเตนะปินา
ปัจเว
กิตาปังอาจินโกอันโสญากาเลอภิรมาเมติปาปจิเตนะปินังปัจเวกิตาปังอาจินโกเมอุตริมโนสตมา รมริยานันทาธนวิเศษโสอนิกโตโสหาปาจิเมกาเลสพระมจาริยิปุโตนะมังอุปเวสาเมติปาปจิเตนะปินังปัจเวกิตาปังอิเมโคภิกขเวนัสตัมมาภาปจิเตนะปินังปัจเวกิตาปาติ
อุตาปาโค
ภวติเวภโมโตสกังกราภโหนังอุปเจวันติโยมิตานันนโตปฏิยัญญัญจนปทานญาณินิกเมราชตานิโยสาปาตโพชิโตโหติโยมิตานันนโตปฏินาสโจราปสหันตินันติมันเยติกาติโยสาเพ
มิ
เตตรติโยมิตานันนโตปฏิอังโตสกรังเอติตปายปฏินันติโตยาตินังโอตโมโหติโยมิตานังนโตปฏิสังกตวาสักตโหติกโรโหติกคาระโหวันตเกติปโตโหติโยมิตานันนโตปฏิปุญญโกรปเตปุจังวันตโกปฏิวันตนายโสเกเตนะปะโพติโยเมตานันนโตนติอากิยตาปาจารติเทวตาววิโรจติสิเรังอาจยิโตโหติโยเมตานันนโตปฏิก โวตัสปจายันติเกเตวุตังวิโรหติวุตังปรมาสนาติโยมิตานันโตปฏิจริโตปมตาโตวาโลกโตปฏิโตนโรจุโตปฏิตารปฏิโยมิตานันโตปฏิวิโรหโมรสันตานานิโกตมิวมารุโตเมตานาปสังหันติโยเมตานันโตปฏิ
ติอาติวนยิทวิจ
โยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตหิตาทายตันตวันคณายเทวเตปริวัติราชตันเตอมโนเสหิภาวะเกพยะเกนาเกวิเชภูเตอาการมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตตเปตวาการมาริตันตาเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสตาสุตเสรันสมาทายตามันสุจริตันจเรตาเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสตาลิกิตันจิติตังโกจันทารนังวาจนังกรุงภเรสันเทศนาสุตวังตัสสะอายุภวัตติ ติ
เวโร
อภยาปัญโยอเนโกสุขิอัตตานังปริหารามิสเบสัตตาอเวราโหตุอภยาปัจจาโหตุอเนกาโหตุสุขิอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัตตารัตสัมปติโตมาวิกาจันตุสัพเพสัตตากัมมัสกากัมมตายานากัมมโยนิกัมมปันโตกัมมปฏิจารณายังกัมมังกเรสามิกรยานังวาปาปะกังวาตัสสตายาภเวสันติ ติ
วันทามิเจ
ติยันสัพพะสัพพะทาเนสุปฏิติตันสาเร
ริกตา
นุมหาโพธิพุทธรูปันตกรันสัตตา
เทวตา
สันติวิหารวาสิเนโตเภกเรโพธิกเรตหิตเยตาธรรมตาเนนะภวันตุโพธิตาโสติกโรเตนะวิหารมันตเรเราชมาตานวงาจะเภกโวสารามิกาตานปเตอุปาสกากามายเตสานิกมาจเยสราสาปานโพตาสุขิตาภวันตุเตชราภุจาเยปิจานตสัมภวาสันเสนจาตานตวปปาติกานิยานิกันตัมมวรังปเดนเตสาเปมิโตกาสกโรตุสังสยัง
ทาตุจิรัน
สตันตามโมตัมมัตราจะบุคลาสังโฆโหตุ
สมา
โควาตายตหิตายตาเมราคตุสัตตโมสัพเพมิ
ธรรม
จาริโนพุทธิสัมมาพุนายามะธัมเมอริยา ปเวทิเต
ปาลสมิง
พระพุทธคุณังบุรพาลสมิงพระธรรมเมตังบุรพาลสมิงพระสังฆานันตุกโรกภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพะราปังภวันตุเม รักขันตุสุรากันตุอคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอคเนรัสมิงพระสังฆานันตุกโรกภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพะราปังภวันตุเม รักขันตุสุราคันตุตัสสิรัสมิพระพุทธคุณังตัสสิรัสมิพระธรรมเมตังตัสสิรัสมิพระสังฆานันตุกโรกภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพะราปังภวันตุเม รักขันตุสุรากันตุ
หร
เดรัสมิพระพุทธคุณังหรเดรัสมิพระธัมเมตังหรเดรัสมิพระสังฆานันตุกโรกภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพะรา
ปังภวัน
เม ราคันโตสุราคันโตปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุราคันโตปายาพระสมิงพระพุทธคุณังปายาพระสมิงพระธรรมเมตังปายาพระสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันโตสุรักขันโตอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอิสารสมิงพระพุทธคุณังอิสารสมิงพระธรรมเมตังอิสารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพุทธเวรัสมิงพระพุทธคุณังพุทธเวรัสมิงพระสัมเมตังพุทธเวรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม ราคันโตสุราคันตุ